รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พยัคฆ์ร้าย 001 หรือสุภสิทธิ์แก่นเสนพยัคฆ์ร้ายวัยหนุ่มที่แฝงตัวในคราบนักร้องนักดนตรี วงสไปเดอร์แมนและนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่อง Wonderful Town ขณะเดียวกันเขาก็ทำหน้าที่ของลูกกตัญญูคอยดูแลคุณแม่สูงวัยที่ป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์ เขาคนนี้จะนำ mission จากมิสเตอร์อาร์ผู้ไม่อาจเปิดเผยตัวได้มามอบให้กับเหล่าพยัคฆ์ร้ายวัยทองได้พิสูจน์ความสามารถว่าพวกเขานั้น
ถึงจะแก่แต่ก็ยังเก๋า ช่วงท้าทายวัยทอง ลาเต้ร้อนครับ
เอ๊ะ ฉันสั่งมอคค่าปั่นเพิ่มวิปครีมนะคะ
ลองดูก่อนสิครับ
คุณคือพยัคฆ์ร้าย008
ใช่แล้วครับ และคุณก็คือพยัคฆ์ร้าย 2496
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ คุณกำลังชมรายการพยัคฆ์ร้ายวัยทองนะครับ ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญที่คุ้นหน้าคุ้นตาแน่ๆสำหรับแฟนละครหลังข่าวนะครับ ขอต้อนรับคุณแม่ณัฐมนต์พันเพ็งครับผม สวัสดีครับ คุณแม่เมานะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วตอนนี้เรามีภารกิจจากมิสเตอร์อาร์ มาถึงมือผมแล้วแม่ลองดูนะครับ ยากไหม มาแล้วครับผม
บาริสต้า5แก้ว จากผมมิสเตอร์อาร์
บาริสต้า5แก้ว มันหมายถึงอะไรคะ คุณ008
มันคือคำสั่งของมิสเตอร์อาร์นะครับ ให้คุณแม่น่ะเป็นคนทำกาแฟให้ลูกค้า 5 คน มีเงื่อนไขต้องทำให้อร่อยได้ตามมาตรฐานของร้านนี้นะฮะ ลูกค้าแต่ละคนน่ะจะมีคะแนนให้คนละ 20 คะแนนนะครับ และถ้าเกิดว่ากาแฟอร่อยถูกใจลูกค้าได้คะแนน 60 คะแนนขึ้นไปเนี่ยจะถือว่าภารกิจครั้งนี้สำเร็จเสร็จสิ้นครับ
โอ้ย ตอนที่ฉันเล่นละครนะ ฉันก็ได้แต่เอากาแฟเนี่ยไปเสิร์ฟให้เจ้านายในฉาก ไอ้ชงกาแฟสดบาเลสซ่งบาเลสต้าอะไรเนี่ยโอ้ยฉันไม่เคยชงไม่เอาหรอก
เดี๋ยวก่อนครับใจเย็นครับเรามีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำนะครับ
จะได้เหรอ
ไหนๆก็มาแล้วตามผมไปดูนิดหนึ่งไม่ยากครับเอาหัวเป็ดเป็นประกันเลยครับผม
โอ้ตายจะชงได้ไหมเนี่ย
ชงได้ครับแน่นอน
เคยแต่กินไม่เคยชงเลยเนี่ย
เชิญครับเชิญครับ
เราคุ้นเคยกันในละครว่าพยัคฆ์ร้าย 2496 เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการชงกาแฟ ซึ่งต่างจากชีวิตจริงโดยสิ้นเชิง มิสเตอร์อาร์จึงต้องการให้เธอแสดงฝีมือให้เป็นที่ประจักษ์ว่าวัยอย่างเธอนั้นยังสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และทำมันออกมาได้ดีหรือไม่
ครับผมและตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณชาลีเจ้าของร้านกาแฟนะครับ
สวัสดีครับผมชาลีนะฮะเจ้าของร้าน Spider Cafe นะครับผม
อ่ะแล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้างแม่จะชงได้เหรอ
อุปกรณ์นะครับผมก็หลักๆเลยก็จะมีเครื่องชงกาแฟนะครับแล้วก็เครื่องบดกาแฟครับ
เครื่องบดกาแฟเนี่ยมันสำคัญยังไงแล้วเราบดทิ้งไว้ทีละเยอะๆได้ไหม
ครับ บดไว้มันก็จะเสียรสชาติกาแฟนะครับบดทิ้งเอาไว้อะครับเราก็ต้องบดสดๆนะฮะ
เออ เออแม่เห็นไปตามร้านเนี้ยเขาจะบดแล้วก็จะมาใส่แล้วก็ชงทีละแก้วละแก้วเนาะ
ใช่ใช่
นอกนั้นนี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ตวงวัดอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อกาแฟเนี่ยมันมีกี่ชนิดกี่รสชาติ
กาแฟนี่ก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมแต่ที่ผมรู้จักเนี่ยมีอยู่สองแบบฮะคือโรบัสต้ากับอาราบิก้านะครับ
ในร้านของคุณนี่เน้นอะไร
อาราบิก้าครับ
แล้วพอเอามาชงก็เป็นที่ถูกใจของลูกค้าไหมฮะ
ใช่ครับผม
โดยทั่วไปแล้วเมล็ดกาแฟจะมีอยู่ 4 พันธุ์ด้วยกันนะครับ ได้แก่ กาแฟอาราบิก้า กาแฟโรบัสต้า กาแฟเอ็กเซลซาและกาแฟลิเบริกา แต่กาแฟพันธุ์ลิเบริกาและเอ็กเซลซาไม่นิยมปลูกเพื่อทำการค้า เนื่องจากรสชาติไม่ค่อยดีนัก ส่วนพันธุ์กาแฟที่นิยมปลูกเพื่อทำการค้า และมีขายกันโดยทั่วไปมีอยู่ 2 พันธุ์คือ อาราบิก้าและโรบัสต้าครับ
ให้จับเวลาครับ ถ้าเกิดว่ากาแฟที่ออกมา 2 ออนนะครับ ประมาณ 20 วินาทีอะครับ ก็จะถือว่าเป็นเขาเรียกว่า perfect shot นะฮะ